กลับเข้าสู่ C U on the road ยังมีปัญหาภาษาอังกฤษสนุกๆ มาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกไปพร้อมๆกันนะครับ ไปดูกันต่อเลย
อ่ะกลับมาที่น้องๆอัสสัมสมุทรปราการลูก
History for two hundred.
He was the last emperor of Russia. A. Paul the First. B. Peter the Third. C. Alexander the Third. D. Nicholas the Second.
D. Nicholas the Second.
Nicholas the Second รับไปเลย สองร้อย คะแนน กลับมาที่น้องๆ ชลราษฎรอำรุงครับ
Science and Technology two hundred.
Photosynthesis takes place faster in this type of light. A. Yellow light. B. White light. C. Red light. Or D. U V light.
B.
B.
Twilight.
Twilight.
เอาไป สองร้อย คะแนน กลับมาที่อัสสัมชัญสมุทรปราการครับ เอาไหนดี
Uh, entertainment for two hundred.
The Beatles, a popular English rock band in the nineteen sixties, had this many members. A. three. B. four. C. five. D. six.
B.
ยังไงฮะ
B.
ตกลงตอบว่า
Four.
Four.
four อยากจะได้ สองร้อย คะแนนไหม อยากได้ไหมเอาไปเลย
Yes, sure.
สองร้อย คะแนน มาที่น้องๆชลราษฎรอำรุงครับผม
เอา Science and Technology one hundred points.
Paper was first invented here. A. India. B. Egypt. C. Greece. D. China.
B.
B คือ
Egypt.
Egypt.
Are you confident?
Yes.
Yes. ยังไม่ได้คะแนนนะครับ เป็นที่ถกเถียงกัน ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างที่หลายคนบอก เอ้ยพาพารัสเนี่ยที่มันทำมาจากพืชตรงแม่น้ำไนล์เนี่ยในอียิปต์แต่ถ้าอิงว่ามันคือกระดาษที่เป็นรูปแบบจนถึงทุกวันนี้นะครับ ชาวจีน ไปที่น้องๆอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
Entertainment one hundred.
Disney's Mickey and Minnie represent this kind of animal. A. Dog. B. Duck. C. Mouse. D. Chipmunk.
C. Mouse.
รับไป หนึ่งร้อย คะแนน ชลราษฎรอำรุงจ๋าได้ข้อนี้แน่นอน He was Thailand's first prime minister. A. ทวีบุญยเกต B. ควงอภัยวงศ์ C. พญามโนปกรณ์นิติธาดา D. พญาพหลพลพยุหเสนา
สี่
C.
พระยามโนปกรณ์นิติธาดา
C รับไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนสุดท้าย ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอัสสัมชัญสมุทรปราการ น้องโบทน้องพลอย น้องเป้ง คราวต่อไปที่เราเจอกันใน CU on the Road นะครับ เราคงอยู่ในพื้นที่ภาคกลางอยู่ แต่การแข่งขันจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเราจะเหลือทีมภาคกลางน้อยลง และเดี๋ยวจะน้อยลงกว่านี้ และอีกไม่นานจะเหลือเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวแทนของภาคกลาง เพื่อไปชิงชัยตำแหน่ง National Champion แชมป์ประจำประเทศ แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับใน CU on the Road สวัสดีครับ